ไม่ต้องก้มกราบนะครับ ไม่ต้องก้มกราบ
จ้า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 
ไม่ต้องกราบนะครับ
ท่านไปแล้วค่อยกราบนะครับท่านไปแล้วค่อยกราบ ไม่ต้องก้มนะครับ
อย่าโดนท่านนะครับ อย่าโดนท่านนะครับ
อย่าแตะหลวงตาครับอย่าแตะหลวงตานะครับผู้หญิงอย่าแตะหลวงตาอย่าแตะหลวงตา
อย่าโดนครับอย่าโดนครับ
อย่าโดนพานะลูกเอ้ยเยี่ยมเว้ย
ไม่ต้องก้มนะครับ
สาธุ
น้ำฝน
จ้า
เอาน้ำขวดนึงไปเฮ็ดน้ำมนต์เพิ่นบอก
ครูบาอย่างนะ ครูบาอย่างนะ
อิหยังก่อน
<laughs> เพิ่นชื่อหยังอ่ะเพิ่นชื่อจากไหนอะ
อิหยังก็ช่วย
บุญชื่นเหรอ
เออ
บุญชื่นหรือบุญจุ่ม
บุญชื่น
คะประจิต ครูบาอย่าง
บุญชื่นว่าซั่น
บุญชื่นเพิ่นมาแต่ใดเนี่ย
จักป่ากับบ่ฮู้
อ้าว อ้าว
เพิ่นมาแต่ไสแน่ๆ
เพิ่นมาแต่ไส
พนม
ฮะ
นครพนมบ่เพิ่นย่างมาจันทร์เพิ่นก็กลับคืน
บ่ อ๋อแล้วเพิ่นจะกลับไอ้พระธาตุพนมจ้านครพนมโหยางมาไกลเนาะ
เออบ่แม่นเป็นพันๆกว่ากิโลหรอบ่
เออ
ย่างเนาะแม่เออ
จ้ะ
บ่กล้าบ่ได้เบิ่งหน้าเพิ่นคักซ้ำ
หนูก็บ่รู้ว่าเห็นตั้งแต่เราอ้อยคนก็รับจังซี่หลาย
โอ้ตัวแลนรถมา
จ้า
สร้างมาว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันนั่น
ๆเออ <laughs> นึกว่าเพิ่นจะมาจำวัด
กลับมื้อใดกลับมื้อนี้บ่
จ้ะ
มาหยังกันล่ะ